1 2ยกขึ้น
ปัญหาว่าเฮ้ยตั้งนี้ปัญหาเจ้ามือเดียวกันไว้ ลงพลังลงพลัง
เต๋าไปเด้อเต๋า
ถอยนะ1 2 2 โอเค หนักหนักครับหนัก
ลงได้เลยค่ะลงได้เลย
ลงเลยครับลงได้เลย
ปลั๊กไฟนี่มันใส่ได้บ่อุ่นหรือบ่
อ๋อใส่นู่นก็ได้ป้าทางนู่นก็ได้
เออตัวนี้ก็ได้นี่มันแต่ว่ามันมี
เออ อ๋อ
ปลั๊กอยู่เนาะ
อ๋อ
ใส่ตัวถ้าเขาจะคอยวายกันเนาะ
หอนนี่เนาะข้างล่างกันนี่ครับเอาอิฐมาห้องเพื่อให้ ตัวเคลียร์ทานอยู่ข้างล่างให้แม่อากาศเข้าไป บ่ให้ไฟมันดับเนาะ มันนี้ในเตานี่ครับในเตานี่เนาะในโอ่งเนี่ยจะเอา ตะไคร้ใบมะกรูดเทียมหอมมาวางข้างๆนี่ ครับอันนี้ก็เป็นเหล็กอบเนาะแบบใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดครับ รุ่นใหม่ล่าสุดมันดีมองที่ว่า เขาอบนูนี่เขาเอาหัวลงเอาหางขึ้นเสียบขาหน้า ขาหลังเสียบอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอันน้ำจิ้มเจียวคุณอยู่กับว่าสิมักแบบใด ก็มีสูตรให้อยู่ครับสูตรอยู่นี่ นี่ครับ ต้นสูตรน้ำจิ้มเนาะ อันนี้สูตรหมักสมุนไพร
ยัง
อันนี้ก็เป็นต้นหนูเนาะต้นหนูในตามใส่ครับในตามใส่ผมติดไปเนี่ย คันคีบเนี่ยอันนี้ตัวละ250เนาะเบิ่งหนูครับก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันแข็งมันก็สีสวยของมันเอง ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็อยู่ที่อำเภอพรเจริญ นะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตรงมูลนิธินะครับคริสตจักรพรเจริญครับตรงนี้ก็มีคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับแกอยู่คนเดียวนะครับแกก็ไม่มีอะไรทำนะฮะ เนาะแกตอนนี้ก็ช่วงโควิดด้วยนะครับก็แกเป็น คนที่ดูแลในเรื่องของโบสถ์เนาะโบสถ์ที่นี่นะครับแล้วแกก็อยากขายของนะครับอยากขายหนูนะฮะผมก็เลยเอาหนูมาให้แกทดลองขายดูครับตรงนี้ก็เป็นสาขาที่12แล้วครับผมจะเปิดประมาณ 20-50 สาขาลองดูก่อนว่าปริมาณหนูในสต็อกนะครับเราจะเคลียร์ได้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาลองดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงผมไปแนะนำรู้จักกับคุณพ่อครับ นี่ครับอันนี้คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม สวัสดีครับชื่อคุณพ่อยังครับผม
ซื้อจันครับ
พ่อจันครับอยู่นี่อยู่ไสครับตรงนี้พ่อ
อยู่พรเจริญ
อายุหมู่บ้านหยังตำบลหยังอำเภอหยังครับ
หมู่บ้านพรเจริญ
หมู่บ้านพรเจริญ
ตำบลพรเจริญ
ตำบลพรเจริญ
อำเภอพรเจริญ
อำเภอพรเจริญคือพรเจริญนี่แหละอยู่ในตัวเมืองนี่แหละ
หมด อยู่ในพรนี่แหละครับ
เขามาเจอสี่แยกไฟแดง
เลี้ย
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายก็มาเลี้ยวขวา
หรือเลี้ยวขวาแล้วแต่มาจากบางบึงการเลี้ยวซ้ายนะครับมาจากทาง
แมนครับ
คำตะกร้ามาจากอุดรเลี้ยวขวาแค่นั้น
ครับ ครับ
เลี้ยวขวามาเจอสี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายรอบนึงหอดบ้านเลยเนาะ
ฮอดบ้านนะครับ
โอเคครับผม
แล้วก็ มีหยังก็มาได้พักผ่อนบ่มีหยังบ่มีกีดกันเชิญยินดีต้อนรับเลยหัวใจ
ครับ ครับ นี่นะครับตอนนี้คุณพ่อเฮ็ดหยังอยู่ครับปัจจุบัน
<laughs> เดี๋ยวนี้บ่คือบ่หยังงานของโบสถ์งานของคริสต์
ครับความคิด
เป็นผู้เยี่ยมพี่น้องแน่ก็ทำธุรกิจเจ้าของบางแน่
ครับ
วันอาทิตย์ปิด ทำงานของโบสถ์
อ๋อโอ้อุทิศตนเพื่อบทต้นเนี่ยครับ
แม่นบ่เลยเอาเงินเดือนสนับสนุนจากไสมีแต่เจ้าสิมาสนับสนุนผู้เดียว ได้จากกำไรหนูนั่นคือเงิน
<laughs> อ๋อ
คือหัวใจ
คือหัวใจเนาะ
แม่น กับการต้อนรับเป็นยินดีต้อนรับหรือหัวใจ
ครับ รู้สึกจังใดจังอยากขายหนูครับ
มันตั้งแต่พัด การค้าขายนี่เกิดขึ้นมาจากค้าขายรถ
อ๋อ
ไปเรียนพระคัมภีร์ไปเรียนหนังสือนี่ล่ะอยากค้าขายเป็นหยังว่าที่เพราะว่าเฮาหากำไรบ่อยากเป็นขี้ขาคน
ครับ ครับ
แต่หาลุยเองก็ไปมองได้มีแต่จมกับลุบ
อ่า
เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้น
ครับ
ลูกก็หนีเมียก็ตายจังซี่นะ
อ๋อครับผม
เรือลมเรื่อยๆว่าเศร้าจังไงเอาตรงๆเนาะเอาไปมาสรุปแล้วก็คือว่า ปล่อยเป็นแบบบวชทางใจซะดีกว่าบ่ได้บวชร่างกายว่าบ่ต้องไปบวชร่างกายบวชจิตใจ
บททางใจ บทจิตใจ
เอาความสัตย์ซื่อต่อประเทศชาติฮักพี่น้อง
ครับ ครับผม
หัวใจคือฮักคน
ครับ
ฮักเจ้าของแล้วก็ฮักผู้อื่นนำ
โอเคครับผมแค่นั้นก็คือหยุดแล้วนะครับเนาะ
แม่นอยากมามื้อใดยินดีต้อนรับ
อืม
มีวันพักอยากบ่พักอยู่นี่ก็ไปพักรีสอร์ท
ครับ
กินอยู่ฟรีบ่ได้เสียหยังอย่างแล้วนี่คือหัวใจ
โอ้ โอ้เยี่ยมเลยครับผม
เดี๋ยวนี้เลย60กว่าประมาณ 66บ่ทันมีเมียบ่ทันมีหยังอยู่ซื่อๆ
ครับ เออสดตัวเนี่ย
ตรงๆ โสด
มานี่ครับอยากถามเนี่ยครับเป้าหมายหนูจะเอามาเลี้ยงเนี่ยเอามาขายอยู่ไสเอามาเลี้ยงเอามาขายจะไปขายอยู่ไสเนี่ยครับผม
ว่า คือเลี้ยงแล้วนี่ความหมายนั่นว่า หาแต่มีพี่น้องอยากได้อะไรขายนั่นเล็กน้อยสิมาเลี้ยงน้ำเมืองเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้ก็ตามมาเว้าแบบนี้ก็บ่ขายบ่เฮ็ด
ครับครับครับ
สิเลี้ยงสิเอาน้ำของโจรที่นี่ดีกว่าคอยเลี้ยนไปน้ำสอนไปน้ำประมาณนี้นะครับ
ครับ โอเคครับผมไปเบิ้งไพ่เบิ้งตู้ครับอันนี้ผมมานี่ก็จะมีนะฮะตู้เย็นให้หนึ่งใบเลยนะครับก็คือตอนนี้เราให้เบ็ดนะครับคุณพ่อเป็นคนตกปลาเองนะครับ ก็จะมีตู้เย็นให้หนึ่งใบครับพร้อมหนูเต็มตู้นะครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับตู้เย็นหนึ่งใบพร้อมหนูเต็มตู้ครับแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรน้ำจิ้มอะไรให้ทุกอย่างนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มแจ่วอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็ลองดูครับเนาะ
ถ้าใส่กุญแจนี่ใส่วิธีใดบ่
นี่มันมีกุญแจใส่ครับใบยังสียังเลยครับมีกุญแจนี่
มันก็สิบ่เอาบ่
อันนี้ก็เป็นหนูนะฮะอยู่ในนี้เนาะนี่ครับหนูโอเคตัวหนูเต็มตู้นะครับ อันนี้ไม่พอนะครับเราก็มีอีกนะครับไปข้างหน้าพอไปข้างหน้าครับ ก็จะมีโอ่งให้หนึ่งใบนะครับแล้วก็ มีเหล็กอบโอ่งคือทุกอย่างครับให้หมดเลยครับมีให้หมดเลยนะครับก็ ตัวแทนจำหน่ายมีหน้าที่ขายอย่างเดียวนะครับมีที่ขายเอาเงินอย่างเดียวเลย <laughs> เนาะ
นี่แหละที่อาศัยมีเท่านี้ครับนี่ก็ว่าของเจ้าของของลูกเลย
อ๋อ ครับผม
ก็บ่มีหนี้เพราะว่าถวายตัวนี้
นี่ฮะอันนี้ก็จะมีนะฮะมีโอ่งนะครับโอ่งนะครับเตานะครับนี่เตาแล้วก็เหล็กอบโอ่งรุ่นใหม่นี่ฮะเหล็กอบรุ่นใหม่แบบนี้นะครับอันนี้จะทำให้หนูเนี่ยครับเขาจะกางสวยมากแล้วก็หนังกรอบนะครับ
ทำงาน
หนูเขาจะไม่ห่อนะครับตัวนี้ก็มีให้พร้อมนะครับก็มีให้เป็นชุดครับ นี่ครับมีเป็นชุดเลยครับนี่เนาะ ตรงนี้ผมก็แนมเบิ่งว่าโอ้ค่อนข้างที่ดีครับตรงนี้มองนี้เนาะ
ครับ
อยู่ในซอยแต่ว่าก็ยังมีคนสัญจรไปมาอยู่ แล้วที่สำคัญกับวันอาทิตย์จะมีคนเข้าโบสถ์เนาะ
เขา
คนเข้าโบสถ์ท่านหนูป่ะครับ
บ่มีปัญหาเขาจะเอาพวกมูนี่เขาจะเอาตัวลิฟไปก็ได้ ตัวสดไปดีกว่า
อ๋อ ครับ
คันเขาเจ้าอยากย่างเขาเจ้าย่างเอง
ครับ
เขาก็จะไปแต่ว่าวันธรรมดาเขาก็ออกของเขาต่างหาก
โอ้ ครับโอเคคุณพ่อถ้ามีคนสนใจอยากจะมาซื้อหนูอบโอ่งหรือซื้อหนูสดอยู่เนี่ยสามารถเข้ามาซื้อได้พ่อ
พอ หมายความว่าก็โตอยากต่อไปอีกแม่นบ่
บอกคุณพ่อที่มาซื้อคุณพ่อสามารถเข้ามาได้ป่ะครับ
มาซื้อโอ้ย
แม้น
มา
มาโลดมันบ่ครับ
<laughs> เฮ็ดเองทำเองกินเองเลี้ยงพร้อมประมาณนี้ครับบ่เป็นไรบ่มีปัญหา
โอเคครับขอเบอร์โทรหน่อยคุณพ่อ
ฮะ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ข้ออีหยังกันเมื่อกี้นี่
ตายแล้วเบอร์เจ้าของจำไม่ได้ป่ะเนี่ย
สามอีหยังล่ะ จำบ่ได้
แม่นเบอร์นี้ป่ะ
เบอร์นี้ล่ะครับเบอร์นี้เลย
อันนี้เบอร์นี้ป่ะเนี่ยเบอร์นี้ป่ะ
บ่อันนี้มันมาตัวใหม่อีกตัวนี้
อ๋อเบอร์เก่าเอาจำเบอร์ไม่ได้
บ่มันมีอยู่เบอร์อยู่พุ่นมันมี
โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ลงให้นะครับเด้อถ้ามีคนสนใจก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์ผมขึ้นให้เนาะ
แม่นเบอร์เนี่ยแหละครับ
โอเคครับผม
คือจันนี่ล่ะจัน
ใครที่อยู่ที่พรเจริญนะครับอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับหรือแถวๆใกล้เคียงอยากทานหนูเลย
พรเจริญ ในเมือง
ก็สามารถเข้ามาหาที่คุณพ่อได้เนาะ
โอเค
ครับมาถามหาคุณพ่อจันทร์
ได้ 24 ชั่วโมงครับ
ครับมาถามหาไอ้มองอะไรเอ็นนะครับคริสตจักรเนาะ
ว่าโบสถ์โบสถ์คริสต์นี่แหละ
โบสถ์คริสต์อยู่พรเจริญมีโบสถ์เดียว
มีโบสถ์เดียวครับ
โอเคนะครับคนแถวนี้ก็จะรู้จักเนาะครับ
ครับมาเรื่อยๆ
โอเคครับผมฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอประเทศกับคุณพ่อพรวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอันน้ำจิ้มแจ่วคุณอยู่กับว่าสิมักแบบไหน ก็มีสูตรให้อยู่ครับสูตรอยู่นี่
อืม
นี่ครับ ต้นสูตรน้ำจิ้มเนาะ
อืม
อันนี้สูตรหมักสมุนไพรตามนี้ด้วยครับเด้อ นี่ครับ นี่อันนี้สูตรหมักเกลือซื่อๆขึ้นอยู่กับเจ้าจะเฮ็ดดอก
อืม
รสปากเจ้าจังไดก็เพิ่มเติมบวกลบนิดหน่อยแล้วแต่เจ้าเนาะอันนี้สูตรน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มก็คือแนะนำ สิ่งแนะนำคือต้องใส่ ทุกอย่างตามนี้เนาะ
ครับ
ตามนี้เลยนะครับเด้อ น้ำตาลเกลือสินะครับตามนี้ครับเขียนมา
ยัง
อันนี้
โอ้ส่วนบนหน่อย
ก็เป็นตัวหนูเนาะตัวหนูในตามใส่ครับในตามใส่ผมติดไปเนี่ย
อืม
คันคีบเนี่ยอันนี้ตัวละ250เนาะเบิ่งหนูครับก็เป็นแบบนี้
อ
เดี๋ยวมันแข็งมันืก็จะสวยของมันเอง
ม
กด subscribe ให้หรือยัง